อ๋อ แอบไปเที่ยวกันในป่า คิดว่าสัญญาณไม่มีจับไม่ได้หรอว่างั้น
รออะไรล่ะหมี ลูกเตรียมกระเป๋าแล้วนะ
ไป นี่ไงลูกถึงแล้ว นะ แอบมานอนนะคะ ไหนบอกว่าธุระกับครอบครัวไง
ตัวเองใจเย็นๆ จะตามมาด้วยก็ไม่โทรบอกก่อนแล้ว
ถ้าไม่ตามมาความจริงจะถูกเปิดเผยได้ไง นะนางคนนั้นมันอยู่นะ มาลูก ไหน
เฮ้ยไปไหน
ไหนนางคนนั้นมันอยู่ไหน
หนูมาด้วยเหรอ
อ้าวแม่สวัสดีค่ะ
อ้าวย่าเองสวัสดีครับ
แม่เจ๊บอกไปรับลูก
แหมเลิกใช้ได้แล้วฟิลเตอร์อันเนี้ยซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่นี่เอาใหญ่เลยนะ
เปลี่ยนฟิลเตอร์ก็ได้ จริงๆไม่ต้องซื้อให้แม่ก็ได้เก็บตังค์ไว้ใช้เออ
อ๋อ เมื่อวานคุยกับแม่ แม่ใส่ฟิลเตอร์
มาเวหาเรื่องหยุดเรียนเองครับจ้างมาเที่ยวกับป๊าป๊า